ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นโปร่ง 12 สายด้วยนะครับ เป็น APX-5 12A นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นทรง APX นะครับ ก็จะ body ใกล้ๆเคียงกับ OM แต่มีความบางนะครับ มี cutaway นะครับ เป็น 12 สายนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนสายชุด 12 สายสายใหม่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ touching ก็อยู่ประมาณ 2.7 ได้ครับ saddle เหลือเต็มเลยครับ ตัวนี้เอาปรับแต่งได้อีกนะครับ ตัวนี้ภาคไฟฟ้าเดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงหมดนะ อันนี้คือเสียงที่ไม่ได้ผ่าน เป็นเสียงที่ไม่ได้เปิดไฟฟ้าครับ ไฟฟ้านะครับ นะครับ ก็มี EQ ปรับเป็น bass low นะครับ แล้วก็อันนี้ middle นะครับ แล้วใน middle ก็จะมีปรับ ความถี่ได้อีกถึง 80 ถึง 10K นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น High Treble นะครับ เสียงแหลมครับ นะครับ การใช้งานของ preamp ก็โอเค ใช้งานได้ปกติครับ ใส่ฐาน 9 โวลต์ตรงจุดนี้นะครับ ขอบคุณครับ